ข้อมูลดี ชี้อนาคต ในยุคที่ทุกสิ่งขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งข้อมูลจำนวนมหาศาล ไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน นักศึกษา หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป ก็ย่อมต้องการข้อมูลสถิติ เพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจในการจัดทำแผนงานกำหนดนโยบาย หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ สำนักงานสถิติแห่งชาติ จึงได้รวบรวมข้อมูลสถิติที่เป็นประโยชน์นำเสนอผ่านระบบต่างๆ เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการเข้าถึง การสืบค้นข้อมูลสถิติที่สำคัญ เป็นการเข้าถึงแหล่งรวบรวมข้อมูลสถิติที่สำนักงานสถิติแห่งชาติ ได้จากการทำสำมะโนหรือสำรวจ และข้อมูลจากหลากหลายหน่วยงานจำแนกตามมาตรฐานสากล ครบทั้ง 21 สาขา ซึ่งมีความสำคัญต่อการใช้ในการกำหนดนโยบายเพื่อการพัฒนาประเทศ ตลอดจนให้ผู้ที่สนใจนำข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจ สืบค้นและวิเคราะห์ข้อมูลได้ง่ายขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการจัดทำตารางสถิติเพื่อการวิเคราะห์ด้วยระบบ Business Intelligence โดยสามารถสร้างหรือจัดรูปแบบการนำเสนอตารางสถิติด้วยตนเองได้ตามข้อมูลทั้ง 21 สาขา จำนวนตารางข้อมูลมากกว่า 500 ตาราง สามารถปรับแต่งเลือกปีข้อมูล ระดับการนำเสนอข้อมูล และสามารถนำเสนอเป็นตารางข้อมูล แผนภูมิ กราฟ รวมถึงสามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้หลากหลายประเภท พร้อมทั้งบริการข้อมูลแบบใหม่ ด้วยระบบบริการข้อมูลแบบ API หรือ Application Programming Interface ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อข้อมูลแบบอัตโนมัติ โดยมีข้อมูล API ที่พร้อมให้บริการจำนวน 21 สาขา จาก 101 หน่วยงาน ทั้งหมด 500 รายการข้อมูลทางสถิติ ง่ายต่อการนำข้อมูลไปใช้ ช่วยลดขั้นตอนการทำงาน และสามารถนำไปต่อยอดสร้างนวัตกรรมได้สะดวก รวดเร็ว และทันสมัย ข้อมูลสถิติที่ดีจะช่วยชี้อนาคต เพราะการเข้าถึงข้อมูลสถิติที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้จะเป็นเสมือนเข็มทิศที่ช่วยชี้ชัดการตัดสินใจต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ เพื่อวางแผนการบริหารอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมส่งเสริมการพัฒนาสู่อนาคต ร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติ